สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Job On The Road นะครับ วันนี้นะครับก็หลังจากเสร็จสิ้นงานประจำอีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาอยู่ชุดพิเศษของร้านละมุกและไลน์แมนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ออเดอร์แรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นออเดอร์ร้านเดอะบังกะเพราแซ่บนะครับ อยู่ภายในถนนสามัคคีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ร้านเดอะบังกะเพราแซ่บนะครับ ไปส่งให้ลูกค้ากันที่ซอยทานสำริดนะครับ ก็ระยะทางจากนี่ไปนะครับ 2.7 กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งมาทั้งหมดนะครับ 62 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้าสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่ซอยติวานนท์38ทานสำริดนะครับเราอยู่ เลขที่บ้านเลขที่1โอเคครับ เดี๋ยวประมาณไม่เกิน10 นาทีผมถึงโทรหานะครับ อู่ซ่อมรถครับได้ครับผม ครับสวัสดีครับ ควิกคาร์อ๋อให้ผมเข้าไปส่งตรงไหนครับ ตรงออฟฟิศหรือว่าตรงที่ซ่อมรถครับ มาถึงแล้วครับผม ครับสวัสดีครับ ข้าว28ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งอาหารให้ลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมได้ออเดอร์ที่2นะครับเป็นออเดอร์ร้านครัวคุณอ๋อยโฮมเมดนะครับอยู่ภายใน ซอยทานสำริดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันภายในซอยทานสำริดเช่นกันนะครับ ระยะทางจากที่นี่ไปนะครับประมาณ 600 เมตรนะครับ งานนี้ครับเราได้ค่าขนส่งทั้งหมด 6 จากตรงนี้ไปนะครับระยะทาง 600 เมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งมาทั้งหมด 62 บาทนะครับ เป๊ปซี่ 6 เต็มโต๊ะเขาเลยครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่ โอเคครับเดี๋ยวผมถึงแล้วขออีกทีครับผม ครับสวัสดีครับ80 ขอบคุณ80ครับ ตอนนี้ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งอาหารให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นงานที่2ครับ เดี๋ยวเราไปรองานที่3กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้1ออเดอร์นะครับ มาอยู่กันที่ร้านกูโรตีชาชักสาขาถนนสามัคคีครับ อยู่ในตลาดประชานิเวศ3นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ การประปานครหลวงสำนักงานใหญ่นะครับ จากที่นี่ไปนะครับระยะทางก็ประมาณ 4.2 กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งทั้งหมดนะครับ 69 บาทนะครับเดี๋ยวเรารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ โรตีเนี่ยอร่อย1225แน่นอน โรตีครับ185ครับ
แปดเหรอ
ครับเพราะเมื่อกี้มีเพิ่มมา20 บาทครับ
อ๋อ
โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งอาหารให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นออเดอร์ร้านผัดไทย ปากถนนแยกสามัคคีนะครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่บริเวณใต้ทางด่วนนะครับจากตรงนี้ไปนะครับระยะทางประมาณ 4.2 กิโลเมตรนะครับเราก็ได้ค่าขนส่งครั้งนี้ครับ62 บาทนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ สวัสดีครับ พอดีหมุดมันอยู่ตรงเซเว่น60ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งอาหารลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้นะครับลูกค้าก็ปักหมุดไม่ตรงนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ อยู่ใกล้ๆกันนะครับก็หาเจอนะครับส่งอาหารให้ลูกค้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ครับผมก็มาอยู่กันที่ร้านผัดไทยปากถนนสามัคคีนะครับตรงบริเวณแยกสามัคคีนะครับก็กลับมาที่เดิมนะครับเป็นงานที่5สำหรับงานนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ที่ซอย สามัคคีซอย1นะครับระยะทางจากนี้ไปก็ประมาณแค่950 เมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด62 บาทนะครับเดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูก ร้านทำผมอ๋อข้างหน้าปากซอยที่ติดวินมอเตอร์ไซค์นะครับ อ๋อโอเคได้ครับ ใครสั่ง สวัสดีครับ
โอนนะคะ
ได้ครับ
เท่าไหร่
140ครับ
หนูก็รู้เหมือนกันนี่
ไทยพาณิชย์นะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งอาหารให้ลูกค้าอีกหนึ่งออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้1ออเดอร์แล้วนะครับ เป็นออเดอร์ที่6นะครับก็เป็นร้านมิดไนท์ไก่ตอนประตูน้ำสาขาแยกสามัคคีนะครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้านะครับภายในวัดกู้นะครับหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับจากนี้ไปนะครับระยะทาง 5.7 กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมดนะครับ67 บาทนะครับเดี๋ยวเราออกไปรับอาหารให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่เอื้ออาทรอาคาร10นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมถึงแล้วโทรหาอีกทีนะครับผม ครับสวัสดีครับ140ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งอาหารให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้นะครับก็อยู่แต่ที่ งานซอยนะครับไม่ได้งานบินนะก็คือไม่ได้งานไปแถวไกลๆนะครับก็ได้แต่งานใกล้ๆบ้านนะครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่ บ้านหลังที่3ขวามือเลขที่6โอเคครับได้ครับผม ครับสวัสดีครับ นะครับ62 165ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งอาหารให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองอาหารต่อไปกันเลยครับ โอเคครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับก็มาสรุปยอดประจำวันนี้กันนะครับก็ทีนี้วันนี้นะครับก็เริ่มงานตั้งแต่ประมาณ 10:30 นะครับ ก็ไปสิ้นสุดเวลาประมาณนี้ก็จะบ่าย 3:30 แล้วครับก็11 11 12 13 14 15ก็เวลา ใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงนะครับก็ได้ยอดนะครับ446 บาทนะครับถ้าหักลบกับค่าภาษีค่าและค่าบริหารจัดการแอปนะครับก็จะเหลืออยู่ที่365 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ